นะครับกระดานที่1นะครับสำหรับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานแป๊บหนึ่งนั่นแหละครับ คู่แข่งเดินขึ้นมาแล้ว กระดานที่1ขึ้นมา เราจะเดินเน้นทรงมาตรฐานนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ รอคู่แข่งสักครู่ รอคู่แข่ง ทำไมเป็นทรงนี้เนาะ <laughs> เป็นทรงแปลกๆนะครับ ไม่ขึ้น5มา9และไม่ขึ้น10มา15เอาละครับเป็น ปิดไปเลยตัวนี้ปิดไป มันจะคล้ายๆกับรูปกองโจรเดินช้านะครับถ้าแบบนี้ เอาละครับเข้ารูปกองโจรเดินช้าแล้ว เราขึ้นตัวนี้ไปเลยนะครับขึ้นตัวนี้ไป ขึ้นมาบีบเกมมา ไปนี่ <coughs> ขึ้นมาตัวนี้ โผล่ออกไป เอาละครับรอคู่แข่งแป๊บหนึ่ง รอคู่แข่งสักครู่สักครู่ เอาจะหมดเวลาด้วย เดินตัวไหนก็ไม่เดินที่นี่ <laughs> ไปมาจะหมดเวลานะลักษณะอย่างนี้นะครับ <coughs> ขึ้นไป ไปมาจะแพ้เพราะเวลานะเนี่ย เอาโอ้ตัดออกแล้วครับงานนี้ เดินเร็วแล้วเริ่มเดินเร็ว เอาเริ่มเดินเร็วเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราต่อ2ยอมเสีย2ในเหลี่ยมนี้ดีกว่าประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยอมแพ้อยู่ดีนะครับ <coughs> คู่แข่งยอมแพ้ไปสำหรับตัวนี้นะครับ เอาทีนี้ กลัวจังเลยนะครับ <laughs> กลัวจะออกจากเกมไปเลย ลักษณะช้าๆแบบนี้ โอเค มานี่ ขึ้นไปนะครับ มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ต่อครับผม เดินไวขึ้นเยอะมากๆนะครับ เดินไวขึ้นเยอะมากๆมานี่ มุมคู่นะครับผม เราเล่นเป็นมุมคู่ ขึ้นไปขวางตัวนี้ ขึ้นไป ขึ้นมา ออกไปครับ มานี่ รองรับการต่อรองรับการต่อเข้าไป น่าจะเสมอนะแต้มนี้ปกติเคยเห็น เอาละครับลุ้นเวลาหมด <laughs> ไม่ได้ลุ้นอะไรนะลุ้นเวลาหมด ถ้าลักษณะแบบนี้มีสิทธิ์ เอาละครับเลือกเดินแล้ว น่าจะเสมอเลยถ้าแกเดินถูกนะครับ26 22นี่ก็ถูกแล้ว มาแล้วถูกครับ คู่แข่งเดินถูกเดินถูกเสมอได้ คู่แข่งเดินถูกเสมอได้นะครับผม เสมอไปงานนี้ โอเคแต่ว่าต้องอันนี้ต้องเป๊ะนะอันนี้ต้องแม่นนะครับ ถ้าไม่แม่นก็แพ้หงายได้เหมือนกันจังหวะต่อไปนี้ เข้าฮอตไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ต้องแม่น เอาละครับขึ้นมาแล้ว ลงไปเข้าฮอต เข้ากิน จังหวะนี้ต้องเป๊ะนะไม่งั้นแพ้หงายได้เหมือนกันนะครับ ถ้าตัดสินใจผิดก็คือแพ้เลย มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปนะครับอย่าผิดนะเรียบร้อยครับผิด เรียบร้อย เดินรีบเกินไป แกน่าจะกำลังโมโหตัวเองอยู่ตอนนี้ <laughs> นะครับผู้แข่ง น่าจะโมโหตัวเองไม่น่ารีบเดินเกินไปนะครับ <coughs> ไปครับกระดานที่1คู่ที่2มาแล้ว ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปนะครับคู่แข่งน่าจะออกทรง5แต้ม ขึ้นไป น่าจะออกทรง5แต้ม ขึ้นไป มานี่เอ้าเป็นโจรซะนี่ เป็นโจร ของโจร5แต้มนะครับ ขึ้นไปนี่ มานี่ ขึ้นไปนี่ มานี่ ขึ้นไปนี่เบียดกินนะครับ เกมแรกก็ปิดทางกองโจรเกมนี้ก็ปิดทางกองโจรอีกสงสัยจะได้ชื่อว่าปิดทางกองโจรแล้ว แต้มนี้นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้กินมานี่เราปล่อยกินเรา เปิดให้เขากินและเราไปเข้าฮอต โอเคครับ เราไปเข้าฮอต เขาหนีมา ลงไป หนีมานี่ เข้าไปครับผม มานี่ ปล่อยให้กินสองเลยวะปล่อยให้กินสองฆ่าฮอตไปเลย ปล่อยให้กินสองฆ่าฮอต <coughs> ขึ้นนี่ ไล่กิน ไล่กินแล้วเราจะมาจับหมายเลข18ถ้าเขาเข้ากินนะครับ เราจะจับหมายเลข18อ้าวกากบาทออกซะแล้วครับโอ้ตาย แพ็กเกจเน็ตหมดอีกแล้ว <laughs> แพ้ปุ๊บแพ็กเกจเน็ตหมดทันทีนะครับเดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียเวลาท่านผู้ชมรอนะครับถือว่าเสียไปแล้วคู่นี้ เจอประจำเลยแพ็กเกจเน็ตหมด <coughs> มาครับ คู่ที่2ใหม่แล้วกันนะครับคู่ที่2คู่นั้นแสดงว่า ก็ถือว่าฟาวไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ถือว่าฟาวไปแล้วโอ้เซ็งเลยนะครับ <laughs> เซ็งเลยเซ็งเลยถือว่าฟาวไปแล้ว ขึ้นไป เขาน่าจะ ยังไม่ได้ต่อแพ็กเกจเน็ตนะครับเน็ตเลยหมดนะครับ มุมคู่เหมือนเดิม <coughs> มานี่ มุมคู่เจอภูเก็ตซะด้วย มุมคู่มุมคู่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ไปนี่ ขึ้นนี่ครับ เจอภูเก็ตคู่ปรับตลอดกาล ขึ้นนี่ ต่อครับผมต่อไป มุมคู่สู้ภูเก็ต มานี่ เบียดเข้าไปนะครับ มานี่ ขึ้นไปนี่ครับ เข้ามาต่อ เขาต่อออกข้าง ดันหมากขึ้นไป แทรกกิน รับการต่อแทรกกินแล้วรับการต่องานนี้ น่าจะได้กินฟรีสักตัวหนึ่ง หมายเลข 15 1ตัว ขึ้นมานี่เขาจะมาเข้าฮอต นะครับเข้ามาเข้าฮอต ตัวนี้ลงมาแล้วเรา ลงไปนี่เลย เพื่อไปเข้าฮอต ลงมานี่ เดินให้กิน2เลย ให้เลือกกิน2เลยเอาเลือกกินไปเลยนะครับ มานี่กินมานี่เลย เรียบร้อยครับ <coughs> กิน1ก็แพ้นะครับถ้าเขาเลือกกิน1เราก็เลือกกิน2นะครับเหมือนเดิม ขึ้นไปนะครับ มานี่ มานี่ ขึ้นไปครับมานี่ ขึ้นนี่ ไปนี่ ขึ้นนี่ ไปนี่ เอาแล้วครับ เข้าตำราเดิมนะครับ <laughs> เดินคล้ายๆกับคนคู่แรกนะ เดินคล้ายๆกับคนคู่แรก มานี่ เข้าตำราเดิม ไปนี่ เอาละครับ เอาละครับ ขึ้นไปงานนี้ขึ้นไป เอาเราจะมาตัดหางเราแล้วทีนี้ จะมาตัดหางเราแล้ว เข้านี่ ไปนี่เอาละครับเอายากๆหน่อย แม่เดินดีซะด้วยนะ เดินถูกเป๊ะเลยนะครับแกได้เปรียบผมนะ รูปนี้เขาได้เปรียบเรานะครับ รูปนี้เขาได้เปรียบเรา ไม่ใช่เขาเสียเปรียบนะเขาได้เปรียบเราแล้ว ลงไป มานี่ ลงไป มานี่ ลงไป มานี่ ต่อก่อนนะครับเราเสียเปรียบนะไม่ใช่เราได้เปรียบนะครับอันนี้เราเสียเปรียบเลย เขาดิ่งมาเข้าฮอตนะถูกแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแต้มนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก เข้านี่นะครับ แต่ต้องแม่นนะอย่าผิด ผิดก็แพ้ความได้เหมือนกัน แต่ <coughs> จริงๆตัวนี้หงายได้เปรียบมากหงายมีสิทธิ์ชนะสูง ถึง 90% เลยทีเดียว ถ้าเดินถูก ไม่ต้องทำอะไรมากแค่เดินให้ถูก จะชนะอย่างเดียว แต่ถ้าเดินผิดเรียบร้อยครับ นั่นแหละครับหงายเข้ากิน จับนี่ครับผม เดินถูกซะด้วยนะผมไม่ต่อ20 16นะผมไม่ต่อนะครับผมต้องจับกินอย่างนี้ถึงจะดีกว่านะครับ และเขาก็เดินถูกโอ้โหสุดยอดเลยแต้มนี้ งานนี้เขามีสิทธิ์ชนะเลยครับ เดินดีมากท่านนี้นะครับเดินถูกเป๊ะเลย เดินถูกเป๊ะทุกก้าว นะครับโอ้โหสุดยอดเลย เป๊ะเลย มานี่ เราหมดสิทธิ์แล้วงานนี้ เราเข้าไม่ได้นะครับ เอาละขึงมานี่ ขึงมานี่เดินให้กินแล้วก็ เข้ากินน่าจะโอเคนะ เข้ากิน งูเดินดีนะครับท่านนี้ มาถึงจังหวะนี้เดินดีมาก <coughs> ถือว่าเดินได้เปรี้ย <laughs> เดินได้เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย หนีนะครับ หนีเราจับตรงกลางเพื่อกินหนึ่งตัว เอาละครับเขา2 ต่อ 2งานนี้มีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์ไหมเอ่ยแต่เราหมากต่ำมากนะครับไม่อยากจะลุ้นเลย หมากต่ำเหลือเกิน ขึ้นไปขวางก่อน ขึ้นไปขวาง อ้าวเสมอนะครับ เสมอ